เบิ่งเล็กน้อยเบิ่งเล็กน้อยโอ้ยมายืนขอสามชาติอยู่นี่ <laughs> ผมมีสามชาติดอกมีแต่แต่ธรรมดานี่ล่ะ แล้วอีกแล้วอีกแล้ว
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
มื้อนี้ที่ข้ามฝั่งไปเวียงจันทน์ด้วยโฟตอนครับนำทีม หลายคันครับไปนำกัน3คัน เดี๋ยวมีตุนอาหารหยังแหน่ไปเบิ่งกันครับมื้อนี้ อาหารที่ต้องตุนเนาะ เพราะว่าฝั่งลาว ก็เฮาก็อุดหนุนเป็นบางอย่างบางอย่างเฮาก็ ซื้อไปทางฝั่งไทยนะเพื่อการประหยัดเพราะว่ามันต้องข้ามหลายมื้อครับ อันนี้แต่แม่นเฮาไปซื้อฝั่งอัน นี้เฮาไปซื้อฝั่งลาวนี่ป๋องละ20บาทเด้นี่กาแฟนี่ อันนี้ก็20คือกันก็เลยตุนไว้ ถ้าเฮาอยากประหยัดเฮาก็ซื้อเป็นกาแฟซองครับอยู่ฝั่งลาวมาท่องกิน บ่แพงปานใดแต่ว่าข้าวอยู่ฝั่งลาวถูกครับ ไปซื้อพุ่นก็ได้อยู่นี่เฮาซื้อไว้กินแต่ยามเช้า พวกอาหารแห้ง ส้มเนื้อทอดส้ม ประมาณนี้ล่ะ แล้วก็ขนม ขนมนี่ก็แล้วแต่เฮาสิอยากดอกญาติเป็นเบาหวานก็เฮาอย่าเอาหลาย โอ้รถข้า หนองคายซิตี้หน้าด่านหนองคาย กำลังว่าสิข้ามเด้อนี่ ครบทีมก็สิเบิ่ง สวยจักหน่อยครับ ดอกตอดังพี่นะ ถ้าครบทีมยังไงครับ
หวีนี่ขาดบ่ได้นะหวีนี่เหน็บถุงนี่ขาดบ่ได้ผู้บ่าวสมัย
เออ
สมัยกางเกงขาบาน
นี้ เออ
ขาบานกันยังไข่ก็ขาเดียบอยู่ดอก
อันเดียวกันบ่บ่แม่นอันเดียวกันบ่
มันมีสุดหลังว่าแม่นสิขาเดียบ
ครับ สุดโอ้สุดเป็นเล็กน้อยอยู่
เออนี่ล่ะขาเดียบนี่ล่ะขาเดียบ
ขาบานบานหลองสินะเป็นขาม้าเลย
เออ เอาหัวซุบเข้าได้สองคน
กวดกวดกวดกินไส้อะไรนะ
บ่ ยามย่างไปเบิ่งหนังบ่สิดอกมีแต่ขี้ดินบ่
เอากินเอาย่างไปเบิ่งหนังกันทางเกียนสมัยนี้กี่มันทางกินไส้เลยเหรอ
เอาไปเห็นบ่ หมูมันใจมากกว่าเห็นมันหุ่นกันน้อยๆเนาะขา
นั่นบ่ เออ
ฮักอยู่จังซี่ล่ะ เวลาปวดขี้มันสิจัง
ย้อนยก ย้อนยกคือกันเลย
ขาบานก็สิบ่มีอยู่นี่
มันมีเหรอก็
ย่างไปเบิ่งหนังใครอยู่3 กิโลแต่ว่าย่างไปเรียนหนังสือนี่ถอดเกิบไปก่อน ถอดรองเท้าแหม ย้านขี้ดินติดนะ
มาจากกรุงเทพบางทีมีแต่ขาบานเด้อลงรถบัสเหรอ
บ่
มาจากกรุงเทพเนาะ
เว้าอยู่นี่แสดงว่าเคยเป็นหนุ่มมาแล้วแม่นบ่
บ่ จะเป็นเด็กน้อยตอนนั้น
เด้อ
ผู้ใดมาเฮียนใดมาจากกรุงเทพมันเบ้ยพี่น้องเต็มเลยไปหากินขนม
ขนมมันบ่ มันกล้วยบ่ มันกล้วยว่าจะท่านว่ามันกล้วย
เป็นร้านตั้งแต่เกินนะ เออผู้ใดอยู่ไปกินแล้ว มาตั้งเทียบก็ตั้งคนมีเงินหมดเลย
มีลูกกล้วย
ขาวมันเป็นสวรรค์ก็จะขาวเนี่ยบัดที่นี่
สมัยกี้ฮิตเด้เนาะไปกรุงเทพเนาะ
เออ
เป็นหนุ่มเป็นสาวข่อยจนว่าบ่เฮ็ดเวียกเนาะข่อยหนีไปกรุงเทพคือกันเด้
กลับมาจากผิวขาวเขาเนี่ย
อืม
จากผิวขาวเขา
มันขาวอยู่ขาวคราวเดียว
บ้านเฮามัน
มาฮอดบ้านก็แหล่คือเก่า
ตั้งแต่ตั้งฝ่าตั้งฝ่าเนาะ
สองมื้อ อืม
ฝ่าขึ้นหนาเนาะ
ซุมื้ออยากไปบ่
โอ้ย เขาเทียบเลย ว่าไปเทียบแล้วเบื่อรถ
อืมเขาจ้างให้เดือนละ15,000ยังบ่อยู่เลยแม่นบ่
ว่าว่า
อยู่ในกรุงเทพ มาอยู่จั่งซี้
ยานรถเขาไปอยู่อาทิตย์หนึ่งก็อึดอัดไปแห้งแล้ว
เออ
แห้งมาดี
ไปนอน ถ้าซ่อมรถนี่อึดอัดแล้ว
เออ
บ่ได้ยินเสียงหยังเป็นเสียงหยังแล้ว มาครับมา
มาแล้วชิปปิ้งรูปหล่อมาแล้วกำลังสิข้ามเด้อบาด
ที่กับรูปรอคนครับผมมีแต่ผู้รูปรอ
อืมรอยังบ่แล้วเด้คนขับ
ฮะ
มาข้างล่าง
ผิดกฎหมายไหมเนี่ย สารอะไรเนี่ย
เอกสารลับ ทางราชการ
เจ้าเฮ็ดบาปเราเมื่อนั้นเจ้าเงินให้เราบอกว่าเหมาจ่ายได้ว่าซั่นเขาบ่ให้เหมาบ่เขาให้ย่างกลับมาจ่ายแล้วกันแล้วกัน
เออ
หาเจ้าเฮ็ดบาปลูกนี่ไปแล้ว
ลงมาเขาว่ารับเงินเลยว่า
บ่ให้ใจ
เบิ่งย่ำจำไป
เป็นบางคนดอก
ขั้นใดขั้นนั้นขั้นใดขั้นนั้น
วันที่ใดวันที่ใดมื้อนี้
ต้องถามมันเลี่ยงกันก่อน
วันที่หก
นั่น
บ่ไปมื้อนั้นเนาะ
วันที่6 นี่โอ้
มือที่หก
6 บ่
จำ
เฮ้ยเบอร์
ก็ข้อยสิเบิ่งข้อยได้ย่างมาดูนะ
เอาก็ถือตัว
เราย้ำเบิ่งอยู่
เหมา
ข้อยได้ย่างมาจำดู
เหมา
โอเค
นั่นโอ้เหมาตัวนี้ได้อยู่ บ่ได้ย่าง
มือที่หก
ว่าจะเหมาสะพานเหมาสะพานบ่เหมาเจ้าได้ย่าง
สะพานเท่าใดคือเก่าบ่300คือเก่าเนาะ
จำ
แจก
เขาว่า
ไหนจำบ่จำเนี่ย
เจ้าให้ใจไฟใจมัน
ค่าสะพานแล้ว300
จำแล้วบ่เนี่ย
เดี๋ยวเบิ่งด้วยล่ะ
วันที่6
วันที่หกจำไม่ได้ที่หก
นี่โห
อืมโอเคมีไงสอน
เรียน
บ่ เดี๋ยวบ่เป็นหยังดอกกลับได้อยู่
อันนี้มื้อเจียวหนึ่งก็บ่มีแต่ตัวนี้ มีแต่ตัวนี้
ไปบัด
บ่มีปัญหาดอก ทำท่าเฮ็ดจากที่เคยเฮ็ดคลิปว่ามีการผิดพลาดเรื่องจำพาสปอร์ตสิตรวจสอบว่าเจ้าของว่ามาสุดท้ายได้กลับมาใหม่ครับ
อ่า
<laughs> บอกผู้อื่นได้บอกเจ้าของบ่ได้มันบ่แม่นสิลูกพี
โอ้
่
<laughs>
เขาต้องบอกเจ้าของก่อนดีกว่าจะไปบอกผู้อื่น
เอา
ไป
ไปเดินทาง ด้วยโฟตอน400แรง นี่แหละย้อนลืมก็ย้อนท้ายคลิปนั่นล่ะค่าท้ายแต่คลิปมันก็เลยลืม มื้อนี้คือสิบ่ลืมดอก นี่กำลังเดินทาง นำทีมด้วยยูทูบเบอร์คนไกลบ้านเด้อนี่ ข้ามด้วยกัน พ้อกันอยู่ฝั่งลาวคือเก่า อันนี้ผิดเหลี่ยมเขียว อันนั้นบ่ได้จ้ำเหลี่ยมเขียว เจอคนละคันบ่นี่
ของเพิ่นเอาทะเบียนข้างหลัง
คนละติ
แม่นครับกลับกันที่ปิงเอาเหลี่ยมให้ผิด
เออ
บ่นำซ้ำเหลี่ยมเพิ่นบ่ได้อยู่อีกเสียเงิน200ไปเดี๋ยวเขาไปข้างในก่อน
เอาละไปนี่อ้อมไปหันละเขาไปหันละ
ครับผมครับครับครับ
เดี๋ยวเขาสิควักดอกมันสิมีตาสั่งกับบ่มีตาสั่งกับเขาถ้ารถหนักกับเขาตาสั่งไปจอดทางใน แฟนขวาเขานี่มีบริเออร์กันอยู่
อ๋อครับครับครับขอบคุณครับ บ่เคยมาแนะนำ
กาแฟ 80,000 กีบว่าติ ว่าทางใดก่อน
อันละ8,000 กีบ
8,000 กีบพุ่นบ่
อ๋อ
คือสิแพงคักแต่กาแฟ
เงินบาทก็20 บาทนั่นแหละ
เตี้ย
ก็20 บาท
ปาดบ่น่าเสีย
เจ้าหับโรงงานมาขายเฮาโต
เตี้ย
เขาเจ้ามาล่อขายเฮาโตเฮาซื้อมา
อยากให้จะไปค่ายจากมือหนึ่งเดี๋ยวเราจะเข้าใจว่าเป็นแบบ
บ่โอ้ก็เห็นใจอยู่ดอก
กาแฟมาขายอ้ายบ่
กาแฟมัน 8,000 ปานนั้นบ่
8,000 กีบ
8,000 บาท
อันละ20 บาทนั่นแหละ
เดี๋ยวขึ้นเบิ่งก่อนข่อยนอนขึ้นจักชั่วโมง2 ชั่วโมงก่อน
เปล่าคือเดิน
ข่อยตื่นตกใจไหม
ไอ้น้องขี่มาแล้วอ้ายคิดแล้วเด้อน้องไปเอากันนะ
ข่อยตกใจกาแฟมันแพงโพด
ไปเอากาแฟมาขายอ้ายก่อน
8,000เอาโลดเว้ย
กาแฟต่างประเทศ
ต้องถ่ายเนาะไม่ได้มียังให้ถ่าย
เอาเปิดมาให้มันถ่ายต้องว่าหยิบเนี่ย
บ่เปิด
ตามอยู่ด้วยผู้ว่าติดตามอยู่
บ่ เปิดเบิ่งกันนะ เปิดเบิ่งกันนะ
เปิดเบิ่งแหน่ผู้ว่าไอ้คนติดตามอยู่
เปิดเบิ่งกันนะ อันนี้ข่อยก็อุดหนุน การค้า ซื้อมาแต่ฟังพุ่นมันก็ติโอ้มันก็ราคาเงินกีบมันลดเนาะ
สูง
ขึ้นแล้ววะเงินกีบขึ้นเรื่อยๆเนาะ
มันเกิดขึ้นบ่
ขึ้นตัว
ความหมายว่าสมมุติว่า
ตอนนี้เงินกีบขึ้นเขาว่าโฮมไปก็ได้อย่างเงี้ยมาโฮมไปจังบ่
เงินกีบให้มันสูง
ละลาย
เงินกีบสูงแบบใดมันเฟ้อซั่นบ่
เอออย่างนั้นหั่น
เออวางซั่นเนี่ย
แล้วจะมาขายแบบนั้นมันก็ได้เนาะ
เปิดจังไดเลยนี่ เงินกีบเริ่มห้างแล้ว ว่าแม่นบ่
เมื่อก่อนข่อยบ่คิดว่าเมื่อก่อนกาแฟป๋องละ
ขายสูงกว่า
5,000
5,000 ปานนี้ป๋องละ 8,000
ฮะ 8,000
8,000 กีบ
เอา 8,000 มันก็แพงกว่า20 บาทด้วยนี่
บ่รู้คือกันเพิ่นว่าถ้าขายเป็นเงินไทยก็20 บาทคือเก่าว่าซั่น
โอ้แต่ราคาเก่าโอ้ยบ่แม่นต้องเงินไทยเฮามีเงินไทยเฮาแข็งเด้
มันไทยแข็งแต่คนก็บ่แข็งปานใด
คนเหนือ
คนบ่แข็ง เงินแข็งแต่เงิน
งานบ่งานบ่ มาแล้วงานเข้าบ่นี่
โอเคชิปปิ้งมาแล้ว194นี่ เท่าที่สังเกตจากการใช้จ่ายในลาวนี่ แม่ค้าเขาเจ้าสิมักรับเงินบาทหลายกว่าเงินกีบเดะที่ผมสังเกตว่า ก็เลยพากันก่อนข้ามที่จริงว่าสิแลกเงินบาทเป็นเงินกีบล่ะ ก็เลยบ่พากันแลกก็เลยเอาเงินบาทมาใช้จ่ายในลาวเลย มันก็เป็นการช่วยเหลือเศรษฐกิจเพิ่นอีกทางหนึ่งนะถึงบ่ได้หลายก็ได้น้อยล่ะครับก็เลยบ่พากันแลกมา แต่ว่าถ้าแลกจากฝั่งไทยก็ต้องใช้บัตรประชาชน ส่วนมากนักท่องเที่ยวที่เข้ามาฝั่งลาวเพิ่นก็เฮ็ดจั่งซั้นล่ะ ก็ช่วยได้หลายเติบนะครับที่นักท่องเที่ยวฝั่งไทยเข้ามาเที่ยวนี่เศรษฐกิจในฝั่งลาวก็เริ่มฟื้นตัว ในสายตานักท่องเที่ยวฝั่งสปป.ลาวก็ภาพพจน์ดีขึ้นเดะนี่ มีหยังน้อสร้างสตอรี่บ่นั่น พอตอนขึ้นบ่ไหวบ่ทิศ ที่ว่ามันขึ้นบ่ไหว โอ้36สบาย หายห่วง จอดรถไว้หาส่งใส่จักตัวกันนะส่งขาสั่นไหม เดี๋ยว โอ้ส่งไม่ยิ่งบ่เด้ ส่งผู้ชายบ่มีบ่
ใช่มีแต่ทางนี้แหละ
ทางนี้บ่
มาลาย
ว่ารับมาแต่ไสส่งนี่
เอาเขาซื้อเอามา
ซื้อมาจากไสจากเวียดนามบ่หรือจีน
ในลาว
ของลาวน่ะติ
ตอนนี้เหรอ
ส่งลาย ส่งลายใส่บ่กันนะ L เท่าไหร่นี่ L 40ได้บ่10 39 40น่ะมีบ่
40ก็มี
ใส่40นี่บ่โอ้ส่งลาย มาอุดหนุนการค้าฝั่งลาวเด้
แบบ
ฮะ แสดงว่ามาแต่เวียดนามเนาะผ้าหลาย ตัวเท่าไหร่เงินลาวเนี่ย
สามตัวนึง38,000
38,000บ่ฮอด100 บาทตัวนี่
บ่
อ่ะคือเท่า
35
35ลดบ่ได้บ่ ลดได้บ่ ฮะ30ลดให้30ว่าท่านว่า มาอุดหนุนการค้าเพิ่น ลูกชายบ่ไปโรงเรียนอยู่โรงเรียน โอ้เป็นเนาะพอได้ขายบ่แต่ละมื้อ
เออก็พอได้ขาย
พอได้ขายแต่ละมื้อติ เดี๋ยวหาเบิ่งเงินเต้า กำหำน้อยไปโรงเรียน
เออ
เอาเงินเต้าขอบใจแล้ว
ขอบใจ ขอบใจ
เออมันได้เอา
ใจเด้อเนาะ
อันนี้มันเงินให้เนาะบ่หั่นเนาะ
เออ
หม่องเพิ่นขายนี่อยู่เลาะตลาดลาวอาเซียนเนาะเลยมานี่ บ้านเจ้าอยู่แถวๆนี้ติ
บ่อยู่
บ้านหยังบ้านทางพุ่น
อยู่น้ำช่วงนี่
น้ำซ่วงติ
อยู่บ้านสอง
ถ้าสมมุติว่า คนเขาเจ้าฝั่งไทยเพิ่นอยากมาค้าขายจั่งฝั่งที่มันเฮ็ดได้บ่
ก็เฮ็ดไรอยู่
ต้องเสียอิหยังกับเจ้าหน้าที่บ่หรือจั่งใด
แม่นแม่นเสียภาษี
เสียค่าภาษีบ่
เสียค่าภาษีเสีย ค่าบัตร มาหลาย
มันบ่ง่ายคือคนลาวเฮ็ดเนาะ
แม่น
เพราะว่าคนไทยเข้ามาเฮ็ดก็ต้องหลายๆอย่างนะค่าดูแล
อะไรอย่าง อืม
เราต้องขออนุญาตอีกเนาะ
แม่น
เสื้อผ้าหมู่นี้ก็รับบ่รับมาจีนก็รับมาจากเวียดนาม
งาน
เพราะ
จีนไปเกาหลี
มาแต่เกาหลีอะส่วนหลายเนาะ
เกาหลี
ก็ ผ้าก็แม่นอยู่ฝั่งไทยก็มาแต่เขมรนั่นล่ะ
เออ
หม้องเดียวกันนั่นล่ะเอามาขาย หมู่นี้เป็นมือสองมือแรก
ที่สองอัน
มือสองอันทางพู้นเป็นมือแรก สมกันค่อยขายไปติ แต่ยามลงตลาดนัดนี่ลงหลายกว่านี้บ่
เออลูกหลานกันนี้
อันนี้เอามาตั้งพอได้
เออเพราะอะไรเพิ่นขาย
พอได้เป็น พักผ่อนไปในตัว
อืม
ตลาดนัดมีซุมื้อบ่เดี๋ยวนี้
เออบ่มีล่ะ
บ่ค่อยมี
บ่ค่อยมีล่ะ
โอ้ ครับขอบใจหลายที่ให้ข้อมูลเดี๋ยวถามหมู่